สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Singleplayer นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง Exp EX นะฮะทุกคนโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ขั้นแรกนะฮะผมเตรียมตัวละครมาประมาณนี้นะฮะตัวนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะฮะตัวนี้ผมใส่ไว้เฉยนะฮะใส่ไว้เท่ๆเฉยนะฮะต้องใช้แค่ประมาณสามตัวนี้นะครับผมไอจังนะครับ เอ่อ ตัว หนวดดำแล้วก็ตัวมิทเทอรี่อันแต่นะฮะทุกคนแล้วก็เอ่อถ้าใครกลัวพลาดนะครับ อี โอ มาเพื่อเพิ่มเงินนะครับทุกคนอ่ะ โอเคครับ แล้วก็ ซี โอ มาเพิ่มเงินนะครับ แล้วเราก็ ใส่ off ไปนะฮะ ใส่ off ไปนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ off ไฟอยู่ไหนเอ่ยหา off ไฟก่อนนะฮะ โอเคเรา off ไฟใส่ลงไปนะครับ เพื่อ ทำให้ตัวละครเรารีด damage ได้ต้นเกมได้ได้ดีนะฮะไม่งั้นต้นเกมไม่ไหวนะครับโอเคแล้วก็เข้ากันเลยดีกว่านะฮะ ปึ๊บ โอเคเข้าไปนะครับตอนนี้ โอเคตอนนี้เราก็มาในแล้วนะครับทุกคน เหมือนเดิมนะครับเราจะเล่นคูณสามนะฮะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งคูณสามนะครับเราเราจัดอะไรให้พร้อมก่อนนะตั้งค่าอะไรให้พร้อมนะฮะออตรง auto skip นะฮะเปิดให้หมดนะฮะ เปิดกด EX นะครับทุกคนมาตัวละครต้องเวลตันนะครับเวลไม่ตันเล่นไม่ได้นะครับโอเคเราก็เริ่มวางตัวละครเลยผมจะวางตรงนี้หนึ่งตัวนะฮะ ปึ๊บวางไปก่อนเลยนะครับพอวางเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กด นี่ครับเรากดคูณสามนะครับทุกคน กดคูณสามนะจ๊ะ พอกดคูณสามเสร็จแล้วปุ๊บก็รออย่างเดียวนะทุกคนเดี๋ยวจะมีบางเว็บต้องต้องกดคูณสองคูณหนึ่งนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะวางตัวไม่ทันนะฮะจะจะเก็บตัวไม่ทันเองนะฮะโอเค แล้วเราก็รอเตรียมวางนี่เลยนะฮะเราวางไอจังตรงด้านหน้านี้นะฮะ เดี๋ยวรอนะฮะ โอเค อ่าเราวางไอจังตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ กดอัพเลยนะฮะแล้วเราก็วาง ตรงนี้อีกตัวนะฮะ เพื่อให้มันได้ได้เงินไวๆนะฮะ เราจะได้เงินเอามาอัปเกรดนะฮะโอเค อ่าวาง ซี อี โอ เพิ่มไปนะฮะ โอเคอัปเกรดไปอัปเกรดไป เราก็วางตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ วางป้องกันไว้เยอะๆนะฮะให้มันให้มันแบบว่าไม่แพ้นะฮะ ปึ๊บโอเค อ่าอัพไปเรื่อยๆนะครับนี่คือวิธีการลง I <laughs> Exp นะฮะไม่ใช่ ไอเซน โอเค โอเคแล้วเราก็ เพิ่มไปนะฮะตอนนี้เราต้องปรับเป็นคูณหนึ่งก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวอัพตัวไม่ทันนะฮะ ตอนตอนนี้เราก็อัพตัวด้านหลังไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าตัวด้านหลังเนี่ยมันหลุดมานะฮะ ที่จริงเราวางสแปมไปก่อนเลยก็ได้นะฮะมันจะได้ปกป้องนะฮะเพื่อเพื่อกันพลาดนะทุกคน โอเคพอเราวางนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เน้นอัพนี่ฮะอัพที่ไอจังแล้วนะตัวนี้ทุกคนนะฮะไม่อัพไม่อัพตัวละคร ซี อี โอ แล้วนะครับ ซี อี โอ เราแค่ต้นเกมไม่เฉยเราต้องการ damage buff จากไอจังนั่นเองนะฮะ โอเคแล้วก็ปรับเป็นคูณนี้เหมือนเดิม คูณสองก่อนแล้วกันนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วเดี๋ยวผมจะ อัพตัวนี้ให้กลายเป็น Full เอ โอ อี นะฮะ รอรอรอนะฮะ โอเค อ่ารอไป ตอนนี้ต้องรอก่อนนะฮะ เงินไม่พอนะฮะ โอเค เป็น Full เอ โอ อี แล้วก็สบายแล้วก็กดคูณสามได้เลยนะครับ พอเราพอเราได้ Full เอ โอ อี ปุ๊บเราอัพเกรดตัวเงินตัวอะไรให้หมดเลยนะฮะ จึ๊บ โอเค อัพเกรดตัวเงินตัวทองนะฮะ กดกดไปกดกดไป ปึ๊บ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 
ไม่มีอะไรเลยทุกอย่าง
ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะอัพตัวฝั่งนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะวาง slow ตอนหลังนะฮะ ตอนนี้ไม่ต้องวาง slow นะ เพราะว่ายังไหวอยู่นะฮะ โอเค ไอจังเป็นสองร้อยสิบแล้วเราไม่ต้องอัพไอจังแล้ว เพราะว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ อัพเก็บตัวละครไป อันนี้ อันนี้พยายามจะไม่ตัดเลยนะฮะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นนะฮะว่าลง Exp EX ยังไงให้มันชนะนะทุกคน โอเค เราก็อัพให้ตันนะฮะ อัพสี่มุมเมืองนี้ให้ตันไปเลยนะฮะ โอเค
นั่นแหละ
ปึ๊บ
ไม่ใช่ประหยัด
อัพไป
ลงนาน
อ่า แล้วก็อัพเกรดตรงนี้ แล้วเราก็ขายนี่ทิ้งเลยครับ เดี๋ยวจะไปวางตรงอื่น
เตรียม
เดี๋ยวจะวางตรงอื่นแทนนะฮะ ปึ๊บ ใครที่จำไม่ได้ก็ดูคลิปย้อนหลังวนๆไปนะฮะ ไม่ต้องวางเป๊ะๆแบบพี่ก็ได้นะฮะ วางให้มันประมาณนี้นะฮะ โอเค เราก็จะย้ายไปตรงนี้ นี่
แม่งมาเรียก
มันจะได้โดนขอบขอบ
กินเอาไปเลยกินยงกินยาที่ควรขอนอนหน่อยเวียนหัว
โอเค แล้วที่เหลือเราก็อันนี้เลยฮะ มามั่วๆตรงนี้เลยนะฮะ วางนี่เลยเยอะๆเลยนะฮะ
ลุกขึ้นกินยา
โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะฮะ ลืมวาง slow นะฮะ วาง slow ก่อนเพื่อความแน่ใจนะฮะ เพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับทุกคน วางไป slow ปึ๊บ วาง slow ไปนะฮะ
ตีสี่หาแล้วแม่งมาขอข้าวกินเจ็ดโมง
อ่ะ วาง slow ไป โอเค ฝั่งนี้ด้วย
ห้าทุ่มกว่าก็มาเรียกกูขอข้าว
โอเค วาง slow ตรงนี้ด้วยนะฮะ จริงๆไม่ต้องวางเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ แต่แต่คือการพลาดนะฮะ เพราะเงินมันเหลือเหลือๆใช่ไหมล่ะ เราก็เราก็ให้ดีที่สุดไปเลยนะฮะ จะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค อัพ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 ไป อ่า เงินเงินหมดแล้ว โอเค เปิดคูณสามแล้วที่เหลือก็แค่รอเกมจบแล้วครับ ตอนนี้นะฮะ รอเกมจบแล้วนะฮะ แค่นี้ครับเล่นคนเดียวง่ายๆนะทุกคน นี่นะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ ใช้เวลาในไลฟ์สดมาอัด <laughs> มามาสอนวิธีลงเหรียญให้ทุกคนโดยดู <laughs> อย่างเกรียน
สร้างมาแสดงมันยาวที่ทำ
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
แต่พอไปปุ๊บไม่แดกเลยทิ้งหมดเลย
โอเค รอไปทุกคน
มันมันอ้างว่ามันจะต้องไปกินผัดกะเพรา
ตอนนี้ต้องรออย่างเดียวนะฮะ ไม่รู้ว่าคลิปออกมาจะแหลกหรือเปล่านะ หวังว่าจะไม่แหลกนะ ถ้าแหลกขึ้นมาเสียใจเลยนะ บอกเลยขี้เกียจอัดใหม่นะฮะ
มันคอยที่
โจมตีไป ตูมตูมตามตามบันก้าปัตตังกี้โอเคชนะแน่นอนนะฮะ ทรงนี้
เงินเป็นร้อย ถามกลับมาสายตาตังมือไม่เห็นมี เงินก็ไม่เห็นหิ้วอะไรกลับมาไม่รู้ไปไหนตังค์
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเครอเกมจบอย่างเดียวทุกคน บอสมันก็จะเดินวนไปวนมานะฮะ บอสมันเดินวนไปวนมานะครับ เดี๋ยวพี่พี พี่พีคิดว่าน่าจะชนะในไม่นานนะฮะ ทนดูนิดนึงนะฮะเผื่อมีอะไรพลาดนะฮะ โอเคไม่พลาดหรอกไม่พลาดหรอกดูจากทรงแล้วไม่พลาดนะฮะ มีแต่คำว่าชนะชนะชนะ โอเค จะชนะแล้วจะชนะแล้วแค่นี้นะฮะ ต่อไปพี่พีก็จะไม่จะไม่แบก raid Exp EX ใน raid ใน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  Live สดแล้วนะฮะเพราะว่า
อีกหน่อยมันก็ไปกัน
ทุกคนเล่นคนเดียวมันชนะได้นะฮะไม่จำเป็นต้องแบกนะฮะ โอเคแล้วชนะเราจะได้รับตัวละครมานะครับก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบกดไลค์นะครับชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันจ้าบ๊ายบายจ้า